กือบเกือบเว้ยเกือบเว้ยมา มา พร้อมแล้วถึงเวลาอ่ะอ่ะ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชม เอ่อ ชาวโลก ชาวดาวอังคาร ชาวทุกอะไรทุกอย่างเนี่ย โลกดาวทุกดาวเลยแหละ วันนี้ผมอยู่กับช่องจ้าคุณทีวีนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมก็จะมา แบบ คือแบบผมไม่เก่งด้านกระโดดแต่แต่ว่าต้องต้องฝึกกับเขานะครับน้องๆเดี๋ยว เดี๋ยวเข้าเกมแป๊บหนึ่งก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องผมด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ถ้า กดไลค์ กดไลค์ด่วน กดไลค์ ทุกคนกดไลค์นะ ถ้ากดไลค์แล้ว เริ่มไปเลยนะครับผม ถึงเวลาอันสมควรแล้ว แต่ แมปกระโดดนี้จะยากหรือง่ายก็ไม่รู้ เพราะดูตรง หัวใจตรงนี้ดิ ตรงเนี้ย ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงเนี้ย มีครึ่งดวง โอ้โห เดี๋ยวเริ่มตั้งแต่ด่านแรกนะ ปึ๊บ มา พร้อม วันนี้มาเล่นคนเดียวนะครับ ไม่ได้เล่นกับคนอื่นด้วย เพราะขี้เกียจ ก็เลยมาเล่นคนเดียวด้วยแหละ มาต่อ จะง่ายหรือยากก็ไม่รู้แหละ แต่ด่านแรกเริ่มจิ๊บจิ๊บก่อน แต่คอยดูว่าจะด่านสองจะเป็นยังไงนะครับผม เรียบร้อยฮะ เอ้ย เกือบ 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 เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว เอ้า เปิดมาก็แตกเลยสิครับ โอ้โห อะไรจะขนาดนั้น สัตว์ ด่านเชี่ยอะไรเนี่ย แป๊บ แมปไปโหลดเปล่าเนี่ย อ๋อ ฮึบ สอง สาม สี่ จิ้ว มาต่อ อ่ะ มาต่อ มา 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 มาดิครับ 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 ด่านสิบสี่ครับน้องๆ โอ้โห ชิวๆ ชิวๆมาก ชั่วชิวอ่ะ เอาสิบห้าครับน้องๆ โอ้โห ใครเคยเล่นแบบนี้บ้างนะครับ ถ้าใครเล่นก็ ถ้าใครเคยเล่นก็คอมเมนต์ได้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ปวดหัวหรือไม่ปวดหัวไม่เป็นไร แต่ว่าด่านง่ายจิ๊บจิ๊บ แต่ว่าเราเจอดะอะ อ้าวลืมลืมเกือบตก อ้าวอ้าวโจโชเทพอะครับโชเทพอะครับ อ่ะ อ่า กูเริ่ม save ไปวะ แป๊บแป๊บกูลืม save จริงป่ะเนี่ยเออ save แล้วปึ๊บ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  ผ่าน สุดจริงๆฮึบอ่ะฮึบอ่ะโอ้เกือบเกือบไปเกือบไปมา มาพร้อมแล้วถึงเวลาอ่ะอ่ะ สัตว์ ถึงเวลาอ่ะอ่ะ ด่านง่ายๆแต่กูอ่ะง่าย <laughs> ตายง่ายนี่แหละโธ่ ด่านโคตรง่ายแต่กูอ่ะตายง่ายโอ้โห แป๊บ เดี๋ยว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  อะไรครับอ้าวเอา กูคิดเลยว่า ด่านอ่ะมันง่ายแต่กูอ่ะตายง่ายไอชิบหาย โอ้โห มาโตโดอ่ะ จริงๆใช่ไหม อย่างที่พูดใช่ไหม กูเข้าใจว่ามึงทำอะไรอะ กูเข้าใจว่ามึงทำอะ <laughs> กูเชื่อกูเชื่อนะมึงทำอะ <laughs> อะ กูจะตายหรือไม่ตายดีวะ กูอยากตายกับแบบนี้มากกว่าเนี่ย โอ้โหอะไรขนาดนั้น ได้ง่ายแต่กูผ่านตายง่าย รอบนี้ชิวๆครับรอบนี้ชิวๆ อะ ผ่านหรือไม่ผ่านก็ไม่สนใจ แต่กูนี่แหละ ต้องดูจากฝีมือของกูก่อน ตายง่ายหรือตายยากก็ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆก็คือตายโคตรง่าย <laughs> จะถึงเวลาอันสมควรแล้วที่จะต้องถ่ายด่านนี้ สวยยูยู มาต่อ ต่อมาเลยต่อ ต่อไป ต่อ ไม่อยู่ ไม่อยู่เลย ต่อไปเลย <laughs> ถ้าจบผ่านนี้ ด่านนี้ก็ผ่าน ผ่าน ผ่าน เออ สวย ผ่าน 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 สวย ผ่าน อะ ขอจบคลิปนะครับ ถ้าอย่าลืมทุกคน คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เอ้ย กด subscribe กด subscribe ช่องผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ตายโคตรง่าย แต่กูแต่ตายโคตรง่าย <laughs> ตายโคตรง่าย แต่กูนี่แหละ ตายโคตรง่ายชิบหาย บ๊ายบายครับ